มาเลยจ้าสาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังอยากได้บลัชออนแบบใหม่แบบสับนะคะคุณพี่ วันนี้มีบลัชออนค่ะแม่ ซึ่งราคาคือดีมากๆ ราคาคือแบบต่ำกว่าหลักสิบบาทอีกนะคะ ใครอยากได้ราคาดีๆ แบบนี้กดหนึ่งมารัวๆเลยจ้ะพี่ๆจ๋ากดหนึ่งมารัวๆเลยนะคะ อย่างที่บอกราคาวันนี้นะคะ แม่โอ้โหได้ไปนะ จัดเต็มแน่นอนราคาดีขนาดนี้นะคะเอาไปปัดแก้มกันให้ฉ่ำเลย วันนี้บลัชออนเนื้อฉ่ำเม็ดสีแน่นนะคะ แล้วที่สำคัญคือกันน้ำด้วย เขามีความเป็น shimmer สุดอะไรสุดเม็ดสีคือแน่นสุดๆเลยค่ะพี่ๆจ๋ามาพร้อมกับ packaging ที่แบบว่างามมากสวยมากนะคะ ตัวนี้นะ ใครอยากได้นะคะ กดหนึ่งมาได้เลย เดี๋ยวให้แอดมินปักตะกร้าให้เลยจ้านะคะ วันนี้บลัชออนค่ะแม่ราคาดีมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับพับนะคะ ใครอยากได้ตัว ฟองน้ำพับนะคะ คุณพี่มากดได้เลยวันนี้ราคา สี่จุดแปด บาทเท่านั้นเลยจ้ะสำหรับบลัชออนวันนี้ ห้าสิบห้า บาท ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยแม่นะคะ รีบกดรีบเก็บได้เลย มีสองสี มีสีชมพูแล้วก็สีส้ม เอาดีๆ คือสองสีเนี้ยคือเหมาะกับสาวเอเชียมากๆคุณพี่ ใครที่แบบว่าเลือกไม่ถูกคุณพี่กดไปเลยสองสีนะคะ ได้แต่งหน้าแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะได้แต่งหน้าทุกวันได้ใช้ทุกวันแน่นอน วันหนึ่งเราอยากจะแบบว่าเออเป็นสาวหวานลุคแบบลุคคุณก็ปัดสีชมพูไปเลยจ้ะนะคะ แล้วเม็ดสีคือแน่นตะกร้าได้เลย วันนี้ราคา flash sale มีจำนวนจำกัดนะคะ พี่ๆจ๋าเข้ามาแล้วนะคะ รีบกดรีบเก็บกันไปได้เลยนะ ตัวนี้มีสองสีสีชมพูแล้วก็สีส้ม เป็น shimmer มากๆ คุณพี่ ใครที่ชอบความหน้าฉ่ำหน้า shimmer นะคะ กดตัวนี้ไปใช้ได้เลย แล้วมาพร้อมกับ packaging ที่แบบเวอร์วังมาก คือถ้า packaging ขนาดเนี้ยต้องขาย สามสี่ร้อย แล้วไหม แต่วันนี้บลัชออน ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเลยค่ะพี่ๆจ๋า มีกระจกมาให้ในตัวเลยนะคะ คุณพี่มากดไปได้เลย กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆ ปัดตั้งแต่เช้ายันเย็นก็คือสีไม่มี drop แน่นอนจ้ะแม่นะคะ เอาไปปัดแก้มให้สวยให้ฉ่ำกันได้เลยนะคะ วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยพี่ๆรีบกดนะ ใครสั่งซื้อแล้วนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะว่าสั่งซื้อแล้วจ้ะ น้องสาวเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยแม่ แล้วสองสีนี้เป็นสีที่เหมาะกับสาวโทนเอเชียเลย ไม่ว่าจะเป็นคนผิวขาวหรือว่าผิวสองสีหรือว่าผิวสีน้ำผึ้งก็คือใช้ได้หมดเลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะ ใช้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นคือสั่งซื้อไปเลยสองสีแม่ วันนี้ราคาคุ้มมากๆ แล้วจะส่งให้ฟรีด้วย ตลับสวยด้วย มีกระจกในตัวเลยค่ะพี่ๆจ๋า หยิบมาปัดเมื่อไหร่คนต้องมองเมื่อนั้นนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าเออแต่งหน้าตั้งแต่เช้าไปนะแม่ตอนเย็นไปปาตรงปาร์ตี้ก็คือไม่มี drop แน่นอน ปัดไปเลยจ้ะ ไม่ต้องปัดเผื่อด้วยนะคะ วันนี้คือได้เม็ดสีแน่น shimmer สุดนะคะ ราคาแค่หลักสิบเท่านั้นพี่ๆจ๋า กดในไลฟ์ได้เลยนะคะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะแม่ เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย ใครที่ยังไม่ชำระเงิน ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นนะคะ รีบกดสั่งซื้อชำระเงินตอนนี้ได้เลยนะจ๊ะ